คุณผู้ชมครับพายอีกหนึ่งตำรับที่อยากจะทำรับประทานเพราะชอบความอร่อยหอมมันของเจ้านี่เลยแมคคาเดเมีย nut เราจะทำพายหน้าทอฟฟี่แมคคาเดเมีย nut กันนะคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าครัวทำขนมอบประเภทนี้ เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าแมคคาเดเมีย nut มาฝากคุณผู้ชมเขาบอกว่า ถ้ารับประทานในบางส่วนผสมผสานปนเปไปกับอาหารตลอดเวลา สี่ สัปดาห์ จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อุยตายจริงหรือเปล่า มันช่างน่าสนใจนะคุณผู้ชม เราไปดูกันนะครับ Today, I will bake the new recipe of the shortcut pastry. We call that a macadamia toffee pie. But before we start to bake, I have some knowledge about this macadamia nut for you. They say that if you consume mixed with all kinds of food for the four weeks, it can help you reduce some cholesterol. Oh, it's true or not? Let's go and see together.
เมื่อศึกษาในรายละเอียดแล้วนะคะพบว่าแมคคาเดเมียนัทนั้นมีองค์ประกอบของไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะคือมากกว่าร้อยละหกสิบค่ะในขณะที่ไขมันอิ่มตัวและก็ไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งนั้นมีในปริมาณที่ไม่มากนักสำหรับไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวที่ว่านี้นะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายทีเดียวค่ะ องค์กรทางด้านสุขภาพของประเทศสหรัฐอเมริกานั้นถึงกับให้คำแนะนำไว้เลยนะคะว่าในแต่ละวันนั้นเราควรรับประทานอาหารไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวนั้นเป็นอัตราส่วนที่มากกว่าไขมันชนิดอื่นๆค่ะซึ่งก่อนที่จะออกมาเป็นคำแนะนำแบบนี้นะคะรับรองเลยค่ะว่าต้องมีงานวิจัยศึกษามากมายนะคะและผลงานวิจัยนั้นจะต้องสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันนะคะว่าไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ และเนื่องจากว่าแมคคาเดเมียนัทนั้นมีไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวค่อนข้างมากนะคะจึงเป็นอาหารที่มีการนำมาศึกษามากมายทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงนะคะไม่ว่าจะมีไขมันในเลือดสูงปริมาณน้อยๆหรือว่ามีปริมาณไขมันในเลือดสูงค่อนข้างมากนะคะและผลการศึกษานั้นก็ออกมาไปในแนวทางเดียวกันนะคะว่าการรับประทานแมคคาเดเมียนัทวันละประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบ กรัมเป็นเวลา สี่ถึงห้า สัปดาห์ติดต่อกันนะคะโดยรับประทานชดเชยแทนอาหารอื่นๆนะคะเพราะว่าจะช่วยลดไขมันไม่ดีหรือไขมัน แอล ดี แอล แล้วก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลโดยรวมในขณะที่ไขมันตัวดีหรือไขมัน เอช ดี แอล นั้นยังคงระดับสูงอยู่ได้ค่ะ ซึ่งการลดคอเลสเตอรอลโดยรวมหรือไขมันไม่ดีหรือไขมัน แอล ดี แอล นั้นนะคะโดยที่ยังคงไขมันตัวดีหรือไขมัน เอช ดี แอล ไว้ได้นั้นก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ